ดอกย่าหยานะคะ เป็นที่นิยมในงานแต่งงาน เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นย่าหยาค่ะ ย่าหยานะคะ ก็มีหลายชื่อค่ะ ก็ได้แก่ ย่าหยา เบญจรงค์ห้าสี ที่เขาชื่อเบญจรงค์ห้าสีก็เพราะว่าในหนึ่งดอกนะคะ ก็จะมีทั้งสีขาว สีเหลือง สีม่วง และชมพูค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีชื่อเรียกอื่นอีกนะคะ ก็คือบุษบาริมทาง ตำลึงหวาน ต้นย่าหยาหรือดอกย่าหยานะคะ เขาเป็นไม้ล้มลุกค่ะ ต้นเขาจะสูงประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็บางครั้งเป็นเถา ลำต้น และกิ่งเป็นเหลี่ยมค่ะ ลักษณะใบนะคะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงกันตรงข้ามนะคะ ใบรูปไข่ถึงรูปหัวใจ ปลายใบแหลม โคนใบมนหรือเว้า ผิวใบด้านบนสีเขียวสด ถึงเขียวเข้ม เป็นมัน ผิวใบด้านล่างนะคะ มีขนสั้นนุ่มค่ะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อแบบช่อกระจะที่ปลายกิ่ง โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดหรือรูปถ้วยนะคะ ปลายแยกเป็นห้ากลีบค่ะ ดอกมีสีม่วง ม่วงอ่อน ลักษณะคล้ายกรวยหรือแตรนะคะ ก็จะออกดอกตลอดปีค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ด้วยการปักชำค่ะ และควรปลูกให้โดนแดดพอสมควรค่ะ เขาจะชอบดินร่วนนะคะ ที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ ประโยชน์ของต้นหญ้าหยานะคะ ก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ หรือนิยมปลูกเป็นไม้คลุมดินนะคะ นอกจากนี้เขายังมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ ก็มีสรรพคุณบำรุงเลือด บำรุงกำลัง บำรุงสายตา และนอกจากนี้นะคะ ต้นย่าหยานะคะ เรายังสามารถที่จะนำต้นของเขาค่ะมากินได้ทั้งต้นทั้งดอก ใบยอดอ่อน ก้านใบอ่อน เขาบอกว่ามีรสหวานเป็นธรรมชาติ กินสดหรือจะปรุงเป็นอาหารก็ได้นะคะ เขาบอกว่า ต้นย่าหยาเนี่ยทำอาหารได้หลากหลายเช่น ผัดไฟแดง ชุบแป้งทอด ลวกกินสดจิ้มน้ำพริก แกงจืด หรือแกงอ่อมนะคะ มีรสชาติอร่อยมากค่ะ จนมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตำลึงหวาน และเขายังได้รับความนิยมที่จะนำมาทำเป็นแกงอ่อมนะคะ เรียกว่าอ่อมแซ่บ มีความเชื่อเกี่ยวกับดอกย่าหยาค่ะ ด้วยดอกที่สวยงามของย่าหยานะคะ จึงเป็นที่นิยมในงานแต่งงาน มีความเชื่อกันว่า ดอกย่าหยา เป็นสัญลักษณ์ คือความรักและความสุข ดอกไม้ ดอกย่าหยานี้นะคะ มักจะถูกใช้ในการจัดเรียงที่ซุ้มประตูหรือกระถางดอกไม้ภายในงานค่ะ และในพิธีต่างๆ เช่น งานเฉลิมฉลองปีใหม่ งานวันเกิด ดอกย่าหยานี้ก็มักจะถูกนำไปใช้เพื่อแทนความมุ่งหวังให้ผู้คนมีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมความสวยงามของดอกย่าหยากันได้เลยค่ะ เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของดอกย่าหยากันแล้วนะคะ และ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ไก่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ